สวัสดีค่ะก่อน
ชื่นใจ
สวัสดีค่ะ ทำดีๆลูก สวัสดีค่ะ พูดด้วย
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ขึ้นค่ะ
background หนูไม่สวยเลยอะลูก
ฮะ
ดู background หนูดิ
ไหนอะ
ข้างหลังหนูอะอ่ะ ยืน มา วันนี้จะมาร้องเพลงแบบตั้งใจแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะหนึ่งสองสามนี่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ อ่ะ
หนูหนูขออันเอาไหนเป็นไม้อะ
หนูเอา
เดซี่
อ่ะ เอานี้เป็นใหม่ โอเค ไปเลยค่ะ พร้อม
แต่ต้อง
จะมาร้องเพลง
เร็วค่ะ
โอเค เริ่มค่ะ
แค่ส่องมองแค่ชื่นใจแค่ยืนทางลงฟ้าไปและเธอรับรู้จะแค่ตามอกหวานสักครั้งหนึ่งอยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำบอกให้เธอฟังไม่ได้สักคำและก็ได้เสียงเบาๆยามพังว่าฉันรักเธอฉันรักเธออยากให้ได้ยินข้างในหัวใจ
แต่มัน
แต่มันคงเอาไปไม่ถึงเธอ
กลิ่นคำ
รักคงปลิวไปตามแรงลมว่าถึงใจเธอเราก็คงสลายไป
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<coughs> เพนกวินชอบใครคะในเพลงนี้
ชอบพี่ต่อค่ะ
และชอบใครอีก
ชอบพลอยค่ะ
โอเค แล้วเพนกวินอยากเจอใครคะ
อยากเจอพี่ต่อกับพลอยค่ะ
โอเค เพนกวินไปนอนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอร้องเพลง